สบายดีพี่น้อง
อ่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อ่าสบายดี
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านผู้ที่มีความรู้ความสามารถผู้มีระดับสูงสาธุย่อมือสู้ศอก
เออ <laughs> อัน แม่มอนนั่นมาพะลานนะมาเฮือนน้องซ้ายมานี่เนี่ยมากับพ่อเฒ่าหน้าเนาะมากับพ่อกาหน้ามามื้อนี้นั่น บ่แม่นมาหยังเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนสิมา คือว่ามื้อนั่นเนาะมื้อนั่นหัน หลังจากจัดงานดอง นางอ้นแล้ว แม่เงินค่าน้ำนมสองล้านกีบเนาะ น้องชายมาให้แม่มอนเนาะ มากับพ่อพ่อกาหน้า มามื้อนั้นหันแล้วบ่ได้ถ่ายลงคลิปลงหยังเอาเงินมาให้หัน มีแต่ถ่ายวิดีโอไปให้
มันถ่ายนะบ่
เออฮะ
บ่ได้ส่งให้หรอก
บ่ได้ส่งเลยบ่
มันมันมันถ่ายบ่ได้มันจะเป็น
มีแต่บอกให้เขาฟังซื่อ
ว่าเขาฟังสิ่ง
เอออันมื้อนะหันก็เอาเงินมาให้สองล้านเนาะ แม่มอนก็เอาคนละล้านเลยให้น้องชายล้านหนึ่งแม่มอนเอาล้านหนึ่ง นี่คือเงินล้านหนึ่งที่แม่มอนเอาในมื้อนั้นในมื้อวันจันทร์นั่นนี่
ล้านกีบเป็นล้านบาท
ล้านกีบเออล้านกีบพี่น้อง แล้วพ่อ พ่อน้องชายเมื่อปุ๊บมื้อนั้นกับพ่อเท่าหน้าเป็นผู้มาส่งน้องชายเนาะมาส่งอยู่พะลาน มาส่ง
มีเสาแน่เต็มรถไปแล้วทั้งเสาเทียงทั้งเสาไม่ห่วยเต็มรถไปแล้วไม่นะ
เออ เออแกไม่แกยังว่าอืม
มันจะมาจะส่งพุ่นเปรียมันไกลเลยจากซิโนมาก็แปดเก้าสิบลักพุ่นเนาะ
เออ บาดนี้
เออพูดแล้ว
พอรถน้องชายออกไปวิทย์ มีวันตกใจบาปเลยเนาะ ไม่ว่ะ บ่ได้ได้ว่ะกูเอาเงินล้านหนึ่งบ่ได้ว่ะ ต้องให้น้องว่ะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นผู้เป็นนางหนาผากลางอยู่หันเนาะเป็นเจ้าโคตรไงกินหีดกินข้องลูกหลาน บ่ต้องเอาเพราะว่าแม่บ่เป็นนางหนาผากลางอยู่หันเด้แม่คิดนะนะแม่คิดในใจแม่นะนะ บ่ได้ดอกว่ะต้องเอาไปส่งให้น้อง ก็เลย โทรหาพ่อกะนะ ว่ามื้อวันเสาร์พาข่อยไปพะลานเนี่ยเด้อ ข่อยจะเอาเงินล้านหนึ่งนี่ไปให้น้องชาย เพราะว่าเงินนั่นค่าน้ำนมนี่ข่อยสิบ่เอาข่อยสิมอบให้น้องเพราะว่าน้องนี่เป็นผู้จับผู้ขายบายผู้บวชน้องคนนี้นะนะ เป็นผู้รักผู้แรงเป็นผู้เบิ่งผู้แย่งทุกสิ่งทุกอย่าง อืมคันแม่มอนเจ็บเป็นเอื้อยเจ็บเป็นหยังก็คือน้องคนนี้เป็นผู้เต้นผู้แลนเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยปะเคยถิ่มกันน้องชายคนนี้นะ อืมคันว่าแม่แม่มอนนี่เจ็บค่ำคืนก็คือเมื่อคืนโลด ไปกระเว้นก็คือไปกลางเว้นโลดน้องคนนี้นะอืม เบิ่งกันหักแพงกันตลอดบ่เคยปะกันกับน้องชายคนนี้ บ่มีเพิ่นก็กู้ก็ยืมมาให้ค่ายุกค่ายาเนาะ อืมแม่มอนก็คิดหลายที่ว่าน้องก็เบิ่งเอื้อยตลอดมาตลอด คือว่าเฮาเนี่ยก็เป็นลำยิ่งเนาะเป็นผู้ยิ่งก็คือแม่ยิ่งก็สิเก่งสมุทรายก็บ่ได้เนาะ แม่มอนก็ ยกน้องชายนี่เป็นอ้ายเป็นพ่อผู้หนึ่งซะ ของแม่มอนเนาะ ให้ผู้นี้เพราะว่าฮีด ฮีดทางแม่มอนนี่คือฮีดเล่าเทิงเลยพี่น้องเด้อบ่แม่นเล่าลุ่มเด้อ ฮีดเล่าเทิง
อืมพลาน
เออเออพลาน
บอกกษัตริย์หมดแล้ว
เราเทิงว่าเราแปะอะไรพี่น้องเอ้ยอืมแต่แม่มอน
ฆ่าใครด้วย
เออข่าวซั่นซะอืม <laughs> ขาฮีดขาเบลาะแปะพี่น้องฮีดแม่มอนนั่นฮีดเล่าเทิง
นี่จะให้
ก็บอกมันแล้วเนาะ
เออ
อืม
ก็บอกมันแล้ว
เออหักต้องให้ลำไส้เป็นรักเป็นแรงเด้อฮีดทางแม่มอนน่ะ แต่แม่มอนบ่เป็นเว้าดอกเบลาะแปะ <laughs> บ่ได้ใหญ่อยู่ในบ้านเนาะเกิดอยู่เมืองสวรรค์แม่มอนน่ะ อืม บ่ได้ใหญ่อยู่นี่ นี่นี่นะเป็นบ้านแม่บ้านแม่ของแม่มอนนี่บ้านโพไซเมืองพะลานไซเด้อพี่น้องเด้อ เอาเงินเนี่ยมามอบให้น้องนี่ หนึ่งล้านคือเก่านี่ หนึ่งใบละแสนเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนบ่ได้ใส่จักกีบจักบาทเอาเงินไว้แต่แต่มื้อนั้นบ่เคยจ่าย
ว่าล้านหนึ่งเราให้ข่อยแต่มื้อนะพูดแล้ว
เออเออ
แต่เราเรายัง
อืม
ยังยังบ่คักเลยเราเอามาให้อีกเงินล้านหนึ่งที่
เออเอามา
เรามาให้หนึ่งแล้วถือว่าเงินสองล้านเราสิบ่เอาจักกี่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่เอาจักกีบเออเงินสองล้านค่าน้ำนม
เรามาให้ผู้ค้านี่ให้ขาน้อยนะ
อืม
ผู้จักหัวบายขายหัวบอดลูกหลานหั่น
อืม
แล้วเราให้ข่อยนี่บาดนี่ฮะ
อืม
เราสิบ่เอา
บ่เอาจักกีบแม่มอนบ่
เออแต่ความจริงแล้วหั่นข่อยอยากให้เรา
แม่มอนบ่เอาจักกีบ อืม
เออเพราะเราเป็นแม่หั่นนะ
ล้านหนึ่งบ่นับกะยาเนาะอืมเอานี่หนึ่ง
เราเป็นแม่ พอลูกสาวของเราดูดนมเรากินเลือดของเรา
สอง
และข่อยนี่เป็นผู้เว้าฮีดเว้าคอง
สาม สี่
เออจับหัวบายเขาบวชแล้วข่อยถึงเว้าเอาขาน้ำนมข่อยก็บ่เว้าอะไรเว้าสองล้านเพราะว่าลูกหลานก็บ่มีเงินเนาะ
ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ
ลูกหลานข่อยก็เขาก็บ่หังบ่มีเออซ้ำเขาหาได้ข่อยก็เว้าซ้ำนี่ตอบบุญแทนคุณของแม่นี้แต่แม่นี่เราบ่พอใจเอาเราบ่อยากเอาเราอยากเราเห็นใจข่อยพี่เราจะให้ข่อยพี่
อืม
หัวเราอาศัยข่อยนี้อาศัยน้องนี้
มอบ มอบให้น้อง
เป็นผู้เบิ่งผู้แย่งลูกหลาน
อืม
แล้วเรามาให้ข่อยนี้ และให้พวกทานทั้งหลายนะเข้าใจ
อืม
บ่ให้ดราม่าอันสิ่งที่มันบ่จบบ่งาม
เออ
เรื่องฮีตคองของผู้ขาเด้อขะน้อยเด้อ
เออ
ให้พวกทานที่เข้าใจตัวนั้นบ่ให้ดราม่าเรื่องนี้
เออ
เรื่องของไผเรื่องฮีตไผฮีตมันพวกทานที่บ่ฮู้จักเรื่อง
เออ เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันละภูมิใจจะเอาเงินสองล้านมาให้ข่อย
อืม
เงินขาดน้ำนมของเพิ่นที่ข่อยเว้าให้เพิ่น อันนี้หันคุณบุญคุณของเพิ่นที่ลูกตอบแทน
อืม
ที่ลูกได้ดูดนมของเพิ่น
อืม
เออและแต่ว่าเพิ่นก็เอาเพิ่นก็หับเอาหับเอาแล้วเพิ่นก็มาให้ข่อยนี้
บ่เอา เออ
เนาะ
ให้น้องชายให้น้องชายใช้
ให้น้องชาย ให้น้องชายเป็นผู้เบิ่งผู้แย่งลูกหลานสืบทอดแต่เฉพาะเราเองเนี่ยก็ข่อยเป็นผู้เบิ่ง
ใช่ใช่ เออ อืม
ถ้าว่าเราเอาลูกเอาผัวข่อยก็
อืมกินหีดคือเก่า
กินฮีดคือเก่า
ผู้นี้เป็นผู้กินหีดสมบัติ
อ่าขาดองเขาก็เล็งเอาคือเก่า
อืม
ในเมื่อขาดองเล็งมากข่อยก็บ่ได้เอามาใส่ข่อยก็ต้องให้เขาคือเก่าคือข่อยเล็งเอา
อืม
จากตาดองนี่แหละ เออเล็งเอาแต่ข่อยก็บ่ได้มาใส่เงินขาดองข่อยก็มอบให้นางอ้นแล้วก็เท่าหน้าคือเก่าเพื่อให้เขาสร้างสาและพัฒนาครอบครัวของเขา
อืม เออแนะนำให้เจ้าผู้หายหู
ให้พวกท่านเข้าใจจังสั้น
เออเงินเขาดองไปแล้วจะกีบอืม
อืมบ่เอาจะกี่บ่เอาจะกี่
แนะนำให้พี่น้องหูไปเลย
พวกขน้อยเอานี่ขน้อยเอานี่เอาแต่เงินฮีดลูกเดียว
เออ
บ่ได้เอาในอื่น
เออ
เงินขาดองที่ได้มาพ่อแม่จะเอาไปใส่ ฮีดเราถึงพวกข่อยบ่เอาเด็ดขาดเลย
อืม
มีแต่ให้ลูกเป็นผู้สร้างสาพัฒนา
อืม ส่งคืนอืมเงินค่าดองส่งคืนคือเก่าแล้ว
ส่งคืนให้ลูกคือเก่า เขาจะป้งสิบล้านเศร้าล้านเลื่อนร้อยล้าน พ่อแม่บ่มีสิทธิ์เอาพ่อแม่เจ้าโคตรลูกตาเอาแต่ค่าน้ำนม
ค่าฮีด
และค่าฮีดผีเท่านั้น
ฮีด เฮ็ดฮีดผีซื่อๆ
มีสิทธิ์เอาเท่านั้น
อืม
บ่ให้พวกทานดราม่าอีกบ่ให้เว้าอีก ของถึงบ่จบเรื่องฮีดของพวกขาน้อยนี่เด้อสาธุย่อมือสิบนิ้วอย่าเว้าเด็ดขาด
อืม อืม
นับแต่นี้เป็นต้นไป อืม อันนี้คืออันนี้ตาดองนี่ตอนข่อยมานี่ตาดองก็มาส่งมาส่งข่อยดองนี่นี่หักกันตั้งแต่ตาอ้นบ่ทันเกิด
อืม อืม
แพงกันตั้งแต่ตาอ้นบ่ได้เกิด
อืม
เป็นหมู่เป็นคู่กัน
เป็นหมู่กันแต่เป็นผู้บ่าวผู้สาวบ่คิดเลยว่าสิได้มาเป็นดองกัน
เป็นหนุ่มกันแหละ
อืมเป็นหมู่เป็นคู่กัน
ให้พวกทานเข้าใจจังสั้นเด้อ
เออเป็นพี่เป็นน้องหักแพงกัน
เออให้พวกทานเข้าใจจังสั้น
เออกับพ่อคณะนี่
ผู้ค้านี่ เว้าคอยบ่เป็นเด้อเว้าดัง <laughs> ซะ
เออ
อย่าจะเอาจังสั้นสิเด้อผู้ค้าบ่ได้ให้
แม่มอนบ่ดีใจเนาะ
<laughs> ผู้ค้าบ่ได้ให้เว้าดังซื่อ
แม่มอนบ่ดีใจเห็นเห็นดราม่ามาในคลิปแม่มอน
เออ นี่เออเห็นแล้วพอเพิ่นเห็น
เออ เออ
ทั้ง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่
ไปเห็นคลิปกินข้าว
มาดราม่านั้นน้ำน้ำเพิ่นนี่และเพิ่นก็บ่อยาก
อืม อืม
บ่อยากม่วนในใจเนาะ
เออคิดว่าเออ
สบายใจ
เออบ่อยาก
บ่
อันนี้
สบายใจ
สบายใจ
มากะมารถใหญ่แล้วมารถจักรเด้อเบิ่งรถฮะมา
เออ เออ
เออ
กับลูกกับหลานนี่
นี่
เออบ่ได้ซ่อนบ่ได้ใส่กันมาดอกพี่น้อง
หลายคนมานำกันฮะ เบิ่งรถฮะ
แต่เพิ่นเพิ่นกับบ่ภูมิใจเอาบ่เงินก้อนนี่กับภูมิใจเอาแต่เพิ่
เออ เออ
ไม่เข้าใจผิด
นบ่ใช้เพิ่นมาให้ข่อยพี่ใช้
ว่าไปไปบริษัท
อืม
เพิ่นมาให้ข่อยผู้เป็นลำไส้ใช้เงินก้อนนี่นะ
งามงามกันอายลูกอายหลานนะไปว่านะไปว่าเนาะ
อืม
มากับรถใหญ่นะมากับลูกกับหลานเต็มรถพุ่นมากัน
เออ เออ ให้พวกท่านเข้าใจถ้าพวกท่านเบิ่งแล้วให้พวกท่านพิจารณาเด้อสาธุเด้อ
กร้านชายมานำอืม
ไม่เข้าใจผิดว่าเออจะไปนั่นเนี่ยจะไปบ่แม่นว่าเออเท่าเลยจะสู้แต่น่าจะสู้เด้อบ่
เอออธิบายเท่านั้นแหละ บ่อธิบายหลาย อืมถ้าว่าเออ
สู้
พวกท่านมีระดับพวกเจ้าที่พวกท่านที่สิคิดได้
อืม
อืม บ่ซ่าหยังดอกสุข่อยคนด้อยพัฒนา คือพวกท่านที่ว่าพัฒนาดีสมองดีพวกท่านจะพิจารณาว่าอันใดผิดอันใดถูก
อืม
เนาะอันเว้ากันสั้นๆบ่เว้ายาว
อืม
บ่ให้ดราม่าอีกนับแต่นี้เป็นต้นไป
อืม
อืม ไผเฮ็ดไผก็บ่ได้ดอกเรื่องฮีตเรื่องคองน่ะ บ่ให้ก้าวก่ายฮีตของข่อยก็คือฮีตของข่อยเนาะให้พวกเจ้าเข้าใจนะเออ
แม่มอนก็บ่ดีใจเห็นดราม่ามาในคลิปกินข้าวต้มไก่ต้มน่องงัวเนาะแม่มอนอ่านคลิปนั้นตอนนั้นยังบ่คิดว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปสิบ่ลงโซเชียลเลยเอาเงินมามอบให้บ่ลงโซเชียลเลยมาเห็นดราม่ามาเว้าใส่แล้วก็เลยแม่มอนก็บ่สบายใจเนาะโอ้ยเสียใจอย่างหนักเลย
อืม
เอฟ ซี มาคอมเมนต์แบบนี้เนาะมาเข้าใจว่าแม่มอนกับพ่อกาหน้านี่มีนั่นนั่นนี่กันบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาบ่แม่นเด้อแม่มอนถ่ายเบิ่งเด้อโดนทันใดหั่นเห็นบ่แม่มอนถ่ายเบิ่งได้
เบิ่งนะครับ
เออบินไปไส
ปินไปนะปินไปนะปินไปนะ
อืม
เด้พี่น้องขี่รถนอกก็ได้มา
หลานมันไปโอ้ย
หลานเอาหลานมาพร้อมนี่
มันจะไปผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะ
เออ
อืมไม่ใช่ร้านชายนะฮะไปเบิ่ง
เอาเอาหลานละมาหลานชายละมานำ
ร้านชายอยู่ตาราง
ดินตลาดผม
อะไรล่ะ
เออเอาร้านชายมานำ
ใช้ได้หลานชายขึ้นมาอีกดู
อืม เออ
กลิ่นน้ำหมู
เออ
เออลินน้ำมูว่า
เออ บ่ให้เข้าใจผิดอย่าดราม่าแน่บ่จบแน่บ่งามให้แม่มอนเด้อเออ
แล้วก็ แล้วก็เต้าคิงผู้ที่เพิ่นเรียกมาอยู่ปัจจุบันนี่ก็มาลำลาวนี่มาลำเอื้อยนี่เออมาพี่
เออนี่มาให้เบิ่งมาเห็นขิง เออมา
กินข้าวก็เฮ็ดน่ะเด้
เออเขาเห็นขนาดเห็นกินข้าวเพิ่นยังดราม่าใส่แม่อยู่นะมานั่งนี่มานั่งให้แม่
เออมามาอีกมาเห็นอีก มานั่ง
มานั่งให้เห็นนี่ไว้ มาให้แม่ให้เพิ่นเห็น เออคนว่าบอกคอยกับ พอเออ
เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าใจว่าเออตาดองนี่กับอันนั้นอีกคั่น
บ่มากันนี่นี่ นี่มากับร้านคิงพี่น้องนี่นี่สิไปซ่อนมอเตอร์ไซค์กันมาได้จังได
นี่ อ่านี่เออนี่
เอออันนี้อันนี้ก็ร้านหั่นเออมานํกันนั่นโอ้ยขอโทษหลายๆเด้อสิ่งที่ดราม่ามาบ่จบบ่งามเด้อแม่มอนบ่มักเลยแหละตัวนี้เด้อ อย่าไปเข้าใจผิดอืม บ่ได้ไว้ไพ่ปานนั้นเด้อพี่น้องเด้อขอโทษแม่มอนขอเว้าซะนี่เออ
จังซี่แหละเด้อ
เออ
พวกท่าน เอฟซี
เออ
ทั้งหลาย
เออ เออ
ผู้ข้าขอเว้าซำนี้แหละ
เออ
หาเขาตื่นนอนพี่น้องเอ้ย
พวกท่านคงจะเข้าใจ
อืม
พวกน้องพวกนุ่งพวกหลานพวกลูกพวกเต้าก็คือสิเข้าใจหมู่กันนี่
เป็นหมู่เป็นคู่กันนี่พอกันหน้าเป็นหมู่กับกับน้องชายนี่เป็นหมู่กันอีกนี่แต่เป็นหมู่กับข่อยอีกเป็นหมู่กับนี่อีก
หมู่ก็คอยอีกนี่ หมู่กันนี่จากกันสี่ สี่สิบปลายปีจากกันมาเห็นเห็นมาเป็นดองนี่แล้วจะได้เห็นกันอีกเนี่ยเออ
อืม เออ เออจังว่าอยากอธิบายให้พี่น้องฟังพี่น้องเอ้ยให้เข้าใจ
เป็นดองจะได้เห็นกันบ่คิดว่าสิได้มาเป็นดองกันนี่
เออบ่จักว่าพี่น้องสมาดามาเว้าแบบนี้เนาะ
แต่พวกเฮานี่ถือกันนี่ดองนี่แต่ว่าเรื่องลูกเพิ่นกับเพิ่นนี่เฮาก็สิพยายามจะให้เขาเข้ากันอยู่ เอ่อให้เขาเข้าใจกันอยู่ อ่าผู้เป็น ลำไส้คือ
มันบ่มี
โอ้ยแม่มอน
ข่อยนี่แหละลำไส้
นะบ่มี
น้ำตา
นี่
เงินนะ
ตกแม่มอนเสียใจเลยอันพี่น้องมันด่ามามาใส่แม่มอนเนี่ยบ่จบบ่งาม
เออ
แม่มอนขอโทษเด้อเด้อ แม่มอนเสียใจเพราะเว้าแบบนี้ไงแม่มอนน่ะ แม่มอนบ่มักเลยเด้อแบบนี้นะมากันดีๆ
จังได๋ก็อดทนเอา
บ่อยากให้ดราม่าสิ่งที่บ่จบบ่งาม
เออจะได้จะให้เจ้าอดทนเอาอันเขาผู้ที่เฮียนฮู้เขาก็สิรู้จักลางเทื่อเขาก็สิบ่เข้าใจเนาะเขามาเห็นว่าซี่เขาก็สิบ่เข้าใจเขาอธิบายแบบซี่เขาคนก็สิเข้าใจแล้วบัดนี้ถ้าเข้าใจแล้วก็ดีจบเด้อพวกเจ้าเด้อจบจบหลาย
เออ บ่อยากให้เว้าอีก นั่นแหละแม่จะออกอาซีแจงให้ให้ฟังคันแม่บ่ซีแจงนี่ก็ เอฟ ซี ที่เข้าใจผิดแม่มอนเข้าใจผิดพ่อก็หน้าว่าพ่อก็หน้ากับแม่มอนมีหยังกันเป็นหยังกันจังมานำกันไปพ้อกันอยู่ไสเห็นกันอยู่ไสเออ แล้วพี่น้องบ่ฮู้จะมาอธิบายให้ฮู้เอาเงินนี่ค่าน้ำนมนี่มาให้น้องชาย แม่มอนบ่เอาจักขีดเงินค่าน้ำนมนี่
แต่พอใจเอาแล้วแต่อยากให้น้องใส่
อืมเออแต่จะให้น้องใช้
อยากให้น้องใส่เพราะน้องนี่เป็นลำไส้
เอาบ่ตีดอกลูกเต้าก็ได้เอากันก็ให้เขาเป็นเฮือนเป็นศาล
เป็นซานอืม
บ่ได้บาได้ใดให้ลูกดอกเขาเป็นผัวหนึ่งเมียเดียว
เหมือนเพิ่นมาเอาเงินค่าดองเด้อ
ลูกเต้าก็ได้เออบ่ได้
เหมือนเพิ่นมาถามเอาเงินค่าดองเด้อเงินค่าดองนี่แม่นพวกขน้อยบ่เคยเอาจากเงินเอาเงินค่าดองฮีดพวกขน้อยบ่เคยเอาเงินค่าดองแต่เรียกเอาแต่ว่าให้ลูกคือเก่า เออให้เคยคือเก่าให้ลูกสาวคือเก่าหลานสาวคือเก่าเป็นผู้เอาไปนำใส่สร้างครอบครัวของเขาเขาสร้างชีวิตใหม่
เรื่องลูกอะนะพวกแม่บ่ได้สนใจดอกแม่มีแต่นบให้เพิ่นน่ะอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นสร้างลูกบุกขึ้นได้ลูกได้ผัวก็ได้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝาได้ผัวเป็นฝั่งเป็นฝาแม่ก็ดีใจแม่บ่ได้ว่าใดเรื่องลูกนะมีแต่ให้เขาเป็นเฮือนเป็นซานหักกันแพงกันมีหยังอภัยให้กันเออบ่ได้คิด
เออ มันเป็นนั่น สิ่งที่เว้าหันไปกับผิดกับผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย
บ่ได้คิดแนวนั้นดอก
เออ
โอ้แม่เสียใจมาเห็นดราม่าเว้ากินข้าวแม่หมอนรีวิวให้หน้าแม่หมอนอ่านดำ
ขอโทษหลาย
เบิ่งคอมเมนต์นั้น เว้าบ่บ่เหมาะแล้วนี่วะบ่ได้ดอกว่าอันพอ พอพันได้ว่าเฮาต้องตั้งกล้องถ่ายคลิปให้พี่น้องฮู้ได้แบบนี้วะอืมต้องให้เห็นที่แรกก็ว่าสิบ่ลงคลิปเนาะเอาเงินมามอบให้นี่นะอืมคิดว่ามอบให้กันซื่อๆให้ทางนี้หาผู้เป็นพยานได้พอนะก็จะเอามากันให้เออ
ให้ดองนี่เป็นพยานซื่อๆให้เพิ่นแล้วก็แล้วฮู้จัก
เป็นพยานให้รับรู้ว่าเออแม่หมอนนี่บ่ได้เอาเงินค่าน้ำนม
ฮู้ แต่บ่คิดว่าโลกโซเชียลพวกท่านหั่นน่ะทั้งเอฟ
เออ เออ เออ
ซีทั้งหลายหั่น
เนี่ย มันแบบ
เออสิบ่อันสิบ่อันบ่เข้าใจเนาะบัดนี้
เข้าใจแต่เขาจะ
เออบัดนี้เข้าใจแล้วก็พวกท่านเข้าใจบัดให้พวกท่านเข้าใจ
แบบ บอบบางอะไร
อยากให้อธิบายนั่นแหละใดๆก็ได้
อืม นั่นแหละ เนี่ยดองอธิบายให้ เอฟซี
มาเว้านี่เจ้าก็เว้าเบิ่ง
เพิ่นแน่ เออเรื่องของเรื่องหั่นน่ะอย่าให้มีปัญหาอีกเพราะว่าสิ่งที่มันเฮาหักแพงกันก็คือหักแพงกันเฮาหั่นน่ะ
โอ้ยข่อยเสียใจข่อยจนสั่นนี่ข่อยอ่านเบิ่งข่อยอ่านเบิ่งคอมเมนต์ข่อยจนสั่นหัวใจข่อยสั่นข่อยเป็นโรค
บ่มีปัญหาในอื่น
อันนี้แหละทั้งนั้นขอโทษขออภัยนำ
หัวใจอยู่แล้ว
อันนั้นทั้งสอง เอฟ ซี เนาะอันนี้ก็บ่ได้เข้าใจนำพวกกัน
<laughs> เฮาเฮาก็บ่
อันนั้นอันนั้นเฮาเข้าใจแต่ว่าเฮาก็มาเข้าใจในมัน
เออ
บางเพิ่นอ่านอันนี้เนี่ย
เพราะว่า
ว่าว่าบ่อธิบายเรื่อง ทั้งนั้นทั้งนั้น เอฟ ซี เนาะพี่ ในวงการเนี่ยมันจะมีปัญหา ให้คอยได้ทางดองงอนเพิ่นว่า ก็เลยเพิ่นมาตั้งกล้องแล้วให้อธิบายในนี่แหละมามื้อนั้นก็มาคืออันเพิ่นเว้า อันคือยายมอนเพิ่นเว้าเลยเนาะ ก็บ่ได้ออกคลิปออกอันนั้นดอกมากันได้ดอกตะดองมามื้อนั้นมา ต่างว่าอาสามาส่งไม้เพิ่นไม้ เสาเทียง หกเสา มาแต่สโนเพิ่นแหละ ส่งแล้วก็เพิ่นก็
เออมาส่งผู้ขาแล้วก็กระดองแล้ว
อืม ก็เห็นหมดเออทุกอันเรื่องทุกรายเนี่ยเพิ่นมอบเงินมอบทองกันก็เลยบอกลูกลูกลูกไผ่โทรหาไปได้เพราะเออเออ เพิ่นเอาเงินให้กันก็เพิ่นเอาเงินให้แม่สองล้านแม่แล้วบ่เอาให้
ปันกันคนละล้านเออ
บ่ได้เอาผู้เดียวล่ะเอาให้น้าบ่าวเจ้าหั่น
ปันกันคนละล้าน
ล้านนึงครึ่งนึงว่าน้องก็บ่รับเอาแล้วว่าเออแม่แม่เจ้าเลยก็ว่าเอาเอาเอาเจ้า เอามาใส่รถว่าแบ่งกันซอยน้องผู้ละล้านเห็นนี้เท่านั้นแล้วก็บอกลูกไผ่โทรหามันน่ะ ก็เลยโอ้บ่ได้แล้วน้องเอ้ยว่า วันเสาร์จะต้องพาคนไปแล้วคอยคิดผิดแล้วว่าคอยมีเวียกแล้วก็นัดกันแต่พุ่นแหละก็เลยว่ามื้อนี้วันเสาร์ เลยว่าก็เลยพาเพิ่นมาเพิ่นโอ้เขาสิซื้อน้ำมันใส่ดอกรถล่างกันน่ะ บ่ได้มีเงินดอกเอ้ยว่าซื้อน้ำมันซอยเด้อว่าจะพาไปดอกว่าเลยพากันมาเช้าก็บ่ได้มา เนี่ยบ่จบบ่งามดอกว่าตามมาตามนัดกันน่ะนะมากะมากมาเฮือน น้องชายคนนั้นดองนี่แหละ ก็มี
วันนี้ก็แม่หมอนเสียใจเนาะเธอหน้าทนายก็บ่อยากให้ดราม่าแนวบ่ดีเออบ่ให้เข้าใจผิดเนาะ
บริวารนี่มันเพิ่น ว่าอยากเออไม่ให้เข้าใจผิดว่าไปเป็นคน เออพบกันได้แน่เรื่องกันมาตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่พูดอันนี้ไงแต่ว่าคนเนี่ยก็เรื่องกันมาแต่หนุ่มแต่เขาเป็นวัยรุ่นตะกี้พุ่น
เสียใจเลยแหละ
กับแม่นางอ้นก็ คู่กันตั้งแต่นางอ้นทั้งบ่ทันนุ่งสิ้นพุ่นแหละบ่ทันนุ่ง
ยังน้อยๆ
เอา
สิ้น
ยังต้องสิ
คลิปนี้ก็อยากอธิบายนั่นนั่นนะให้พี่น้องฮู้เด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจแม่มอนเด้อ
บ่ทั้งสิ้นบ่แหละฮู้กันมาได้ได้หั่น นั่นแหละ
บ่คิดว่าสิได้เป็นดองกัน
เข้าเออ บ่ให้คิดว่านั่นนั่นนี่หักแพงกัน
บ่คิด เออก็ตะกี้แต่แต่นางอ้นบ่ทันยังเหยาไว้ยังยังซาบ่เออ
นี่หั่น เออ บ่แม่นมาฮักกันสิมาฮู้จักกันฮู้จักกันแต่โดน
แต่มาเป็นพี่เป็นน้องกันมันก็ดีแล้วก็เว้ากันก็ง่ายปรับ
เออแม่
เอา
ความเข้าใจก็ง่าย ลูกเต้าสิเป็นหยังก็
คลิปนี้ก็แม่มอนอธิบาย
แม่นแหละ
บ่แม่นว่าสิเฮาก็เบิ่งเป็นผู้ใหญ่นะเฮาสิเฮ็ดให้เขาเป็น
สำนี้เด้อ แม่มอนขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์
เป็นฝั่งเป็นผาเป็นเฮือนเป็นศาลนะ
ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อเอออย่าเผาก่อนอย่าเผาก่อน
อ่ะหยุดหยุด หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน
อย่าเบายังอย่าเว้า
อ่ะ บัดนี้ก็สุดท้ายนี้ผู้ข้าคือน้าบ่าวของนางอ้น และก็น้องชายของยายหมอนขออวยไส้พร ให้ทุกท่านที่ เอฟ ซีที่อันติดตามของ
โอ้ยแม่ก็บ่เคยเสียใจถึงขนาดนี้เนาะ
หลานสาวอ้นเนาะก็จงให้มีสุขภาพเข้มแข็งเออซอกมาหาได้ให้มันให้ยืนให้เป็นต้นต้นทั่วให้ให้ลูกหลานสาธุมันยืนมันยืนเด้อลูกเด้อ
อืม
เอฟ ซี ทั้งหลายเออ
เจอว่าเอ้า
บาย
บาย